พรหมนาถผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านองค์การมหาชนจะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
อ้าว ลุ้นกันครับ ใครจะเป็นผู้โชคดี
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
นะครับ ใกล้เวลา ที่เราจะต้องมาลุ้นกันแล้วครับใครจะเป็นผู้โชคดี
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วต่อไป
ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
ครับมาลุ้นกันครับมาดูกันครับใครจะเป็น ผู้โชคดี
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลขที่ออก
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสองแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลขที่ออกแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองโดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล
เก้า เจ็ดสองอ้าว นี่แหละครับ แปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสอง
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลขแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่สิบเจ็ด
และแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสามแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสาม
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม
สำหรับผลของรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักซึ่งมาจากผลรางวัลที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัวมีดังมีดังนี้นะคะรางวัลสามตรงจำนวนหนึ่งรางวัลได้แก่หมายเลขเก้าเจ็ดสอง
อ๋อ
เก้าเจ็ดสองมีจำนวนเงินรางวัล สองพันสามร้อยหกสิบ
ก็ตามนี้เลยนะครับผม
บาท
ศูนย์สอง
รางวัลสามสลับหลักมีห้าหมายเลขได้แก่หมายเลขสองเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้าและหมายเลขสองเก้าเจ็ด สองเก้าเจ็ดหมายเลขเจ็ดสองเก้า เจ็ดสองเก้าหมายเลขเจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสองและหมายเลขเก้าสองเจ็ด
อันนี้ก็เป็นรางวัลอะไรเพิ่มเติมนะครับอะไร รางวัลพิเศษอ๋อ
เก้าสองเจ็ดซึ่งมีเงินรางวัลสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
สาม รางวัล สามสลับหลัก
รางวัลสองตรงมีจำนวนหนึ่งรางวัลได้แก่หมายเลขศูนย์สอง ศูนย์สองซึ่งมีเงินรางวัลหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ครับผมก็ยินดีกับ ผู้โชคดี
ต่อไปจะทำการออกรางวัลพิเศษสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักจำนวนหนึ่งรางวัลด้วยอุปกรณ์ออกรางวัลนนทรีหนึ่งร่วมกับวงล้อออกรางวัล
ทุกท่านด้วยนะครับผม ก็
โดยท่านประธานจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมาหนึ่งท่านจากกรรมการที่เหลือสามท่านว่าท่านใดจะเป็นผู้ออกรางวัลพิเศษสลากกินแบ่ง
แบ่งปันใจให้กับทุกคนสู้ต่อไปนะครับผม สู้ๆครับ สุดท้ายก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
รัฐบาลตัวเลขสามหลักค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะครับผมเฮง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 
ท่านประธานเสี่ยงหยิบ
รวยรวยรวยครับผม
ขึ้นมาแล้วนะคะได้
ยูฮู
กรรมการหมายเลขหกค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไว้
ผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะคุณชวลิตบุญย
แก้ตัวใหม่ครับผมสวัสดีครับ